ขนมโตเกียวจ้า อันนี้ลูกค้าเขาสั่งไว้นะคะ น่ากินอร่อยค่ะ อันนี้เจ๊ยบกินมาตั้งแต่เด็กๆเลย ลุงแกขายดีมาก
น่ากิน
แกก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะ มันจะมี 5 ไส้นะคะ จะมี 2 บาท 5 บาทกับ 10 บาท 10 บาทคือใส่ไข่ค่ะ จะมีไส้หวาน ไส้กรอก เชอร์รี่ สับปะรด ไส้หมู ไส้หมูคือไส้เค็มค่ะ บอกเลยว่าไม่แพงค่ะ อันกลมๆจะอันละ 2 บาทนะ ถ้ากลมใหญ่จะ 5 บาทค่ะ ไส้หวานน่าจะ 2 บาท แต่ถ้าเป็นกลมใหญ่มันจะเป็นไส้เค็ม 5 บาทค่ะ ลุงแกขายดีค่ะ ขายหมดทุกวันด้วย เวลาไปซื้อนี่บางทีก็ไม่ทันลุงเขาค่ะ อันนี้ลุงก็ อันนี้ถ้าไส้เค็มเขาจะใส่ซอส
พอกินไหมสั่งไปแค่เนี้ย
เดี๋ยวเขาจะลุงก็จะใส่ไส้นะคะ
น่ากินอะ
อันนั้นก็จะเป็นไส้เค็ม มันจะมีหมูกับไส้กรอก เขาจะหั่นใส่ลงไป อันนี้เป็นไส้หวานค่ะ ไส้หวานจะ 2 บาทเอง คนรอต่อคิวซื้อเยอะนะคะ บางทีเขาก็จะมาสั่งไว้ค่ะ สั่งจองเงี้ยค่ะ ถ้ามาตลาดนี่จะเจอลุงนะคะ เซเว่นซอย 17 ค่ะ ลุงแกจะจอดอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ อันนี้ลุงแกม้วนแล้ว อันที่ม้วนอยู่อันใหญ่ 5 บาทค่ะ ถูกนะไม่แพงนะ